วันนี้พามาดูน้องชายปรับที่นะคะ ที่จะปลูกบ้านนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะทุกคนยามเย็นนะคะ
แล้วต้นมะพร้าวสามต้นไม่มีใครขึ้นเหรอเนี่ย
บนเขาปราจีนบุรีวังน้ำเขียวนะคะ
ขึ้นไหวเหรอ
ด้านหน้าของเราที่เรามองเห็นนะคะ แผนกล้องให้ดูก็คือ ที่ของพี่สาว นั่นคือสวนของพี่สาวเป็นสวนผสมนะคะทุกคน
สบายมาก
ที่ติดกันนี้ก็คือนี่น้องชายคนเล็กของเราเอง
มีแรงกลับบ้านแล้ว ตัวเล็กๆเงี้ยโอ้โห
ปรับพื้นที่นะคะที่จะสร้างบ้าน ตรงนี้เป็นเขาค่ะทุกคน แต่ว่าน้องชายก็จะปรับพื้นที่แบบเป็นชั้นๆนะคะ จะทำบ้านเป็นชั้นๆเลยนะคะ ด้านล่างเลยก็จะตั้งเสาขึ้นมาเป็นชั้นที่หนึ่ง แล้วก็เป็นชั้นที่สอง ปรับพื้นดินเป็นชั้นๆนะคะ เป็นปลูกเป็นชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง แล้วก็ชั้นที่สามนะคะ ไอเดียของนาง เก๋มากค่ะทุกคน วันนี้วันหยุดเราก็กลับมาต่างจังหวัดนะคะ ตอนนี้ก็วิ่งต่างจังหวัดกรุงเทพ ต่างจังหวัดกรุงเทพนะคะ วันนี้ปิดร้านกาแฟจ้า แล้วก็มาดูงานนะคะ ว่าพี่ชายสร้างบ้านไปถึงไหนแล้วนะคะ เฮียสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ มาชมบ้านน้องกันครับ ตอนนี้ปรับพื้นที่อยู่
ปรับพื้นที่
เตรียมสร้างบ้าน
ที่ต่างจังหวัดบ้านเราเราก็พี่น้องทุกคนนะคะ ก็ปลูกบ้านกันคนละหลังละหลัง ฝั่งโน้นก็บรรยากาศดีดีนะคะ ทุกคนที่สวนของพี่สาว นู่นข้างหน้าเราโน้นก็คือที่เลี้ยงไก่งวงนะคะ คนนี้ก็คือน้องชายคนเล็กของเราเอง น้องชายสุดท้องเลย น้องนุชสุดท้องเลยนะคะธรรมชาติบ้านเราน่าอยู่น่าอยู่ค่ะทุกคน
โอ้มีร่องน้ำอย่างนี้ปลูกผักได้สบาย
ผักมันมีอยู่แล้วเฮีย นี่คลองนี้ที่มาเก็บผักประจำไง
เนี่ยมันมีมีน้ำเนี่ยชายชายคลองเนี่ยโอ้โห
เนาะ
ตักรดน้ำซื้อไดโว่สักตัวฉีด
ปลูกผักปลูกผักขายได้เลยเนาะ
ปลูก ปลูกปลูกปลูกพวกผักสวนครัว
ใช่
ตามตามขอบเนี่ย เพราะมันใกล้น้ำ
ด้านหน้านู้นก็คือบ้านของเราที่ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ นู่น อยู่ใกล้ๆกันนะคะ สร้างใกล้ๆกันเลย บรรยากาศดีๆ ปราจีนวังน้ำเขียวนะคะ ที่นี่นะคะ ตอนนี้เราก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงนะคะ เพราะว่า กรุงเทพต่างจังหวัด มาดูช่างค่ะทุกคน วันธรรมดาก็ค้าขายไป วันเสาร์อาทิตย์เราก็มาดูช่าง แพลนกล้องให้ทุกคนได้ชมนะคะว่าบรรยากาศ ดีแค่ไหนนะคะ อยากให้มายืนตรงนี้จังเลย ช่วงเย็นๆ อากาศดีๆ สดชื่น นู่นพี่ชายของเรานะคะ พี่ชายอยู่ที่นี่นะคะ ก็ รับจ้างสร้างบ้าน เป็นช่างนะคะ แล้วก็ทำสวนดูแลรีสอร์ท ไม่เคยว่างเลยนะคะ พี่ชายของเรานะคะ ขยันขยัน พี่น้องของเราขยันทุกคนไม่เคยมีเวลาว่างนะคะ ทำมาหากินอย่างเดียวเลย เฮียก็จะมาดูแลงานเวลาช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะคะ วันธรรมดาก็จะอยู่กรุงเทพนะคะทุกคน
ถอย
นี่ก็คือทางเข้านะคะ
อ๋อ
ส่วนนี้ก็พี่ชายก็จะปลูกกล้วยด้วย แล้วก็ปลูกทุเรียนไปด้วยนะคะ เขาไม่กัดหรอก เขาหยอกเฉยๆ นี่นะคะ ข้างบ้านก็ จะไปรับซื้อมะพร้าวมาขายนะคะ ปอกเปลือกเยอะแยะเต็มไปหมดเลย กองทัพมะพร้าวนะคะทุกคน นี่ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านของเรานะคะ ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ เราก็จะหาเงินไปเรื่อยๆ แล้วก็สร้างไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะทำเป็นบ้านสองชั้นนะคะ ข้างล่างก็เสร็จหมดแล้วนะคะ ทุกคนจะทำเป็นบ้านปูน จากบ้านไม้เราก็จะทำเป็นบ้านปูนนะคะ ข้างบนเราก็จะรื้อไม้ออกหมดเลย แล้วก็จะทำเป็นบ้านปูน นี่ค่ะทุกคน เขาไม่กัดหรอก เขาตามหยอก เขาหยอก ไอ้วอนกลัว
เออตามไอ้วอน
ไอ้วอนกลัว
พุ่งเข้าหาไอ้วอน
หน้าบ้านก็ปลูกทุเรียนไว้หนึ่งต้นนะคะ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนมันยังไม่เสร็จนะคะ บ้านนะคะ ใช่ไหมเปลี่ยนเสาตรงนี้ผุหมดแล้วนะเฮียเนาะ
อืม
เปลี่ยนเสา
เป็นเสา
ดอกไม้
คลิปนี้แค่นี้ครับ ดีครับ